สวัสดีครับผม Sor Ruk นะครับ วันนี้นะจะมาพูดถึงเรื่องของการสมัครสอบเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะครับ ตามที่เรา พอทราบคร่าวๆกันอยู่แล้วว่าการสมัครเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงจะต้องมีคุณสมบัตินะทางเอกสารก็จะเป็นเกี่ยวกับการคุณวุฒินะครับคุณวุฒิ วัยวุฒิต่างๆนะครับแต่วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของ คุณสมบัติพิเศษต่างๆหรือนะครับความสามารถพิเศษของน้องๆหลายๆคนนะครับที่ว่าเอ๊ะทำไม หน่วยถึงไม่ไม่เลือกเรานะครับ วันนี้จะมาเสริมให้ในเรื่องของความสามารถพิเศษนะครับอย่างน้องๆผู้หญิงหลายๆคนที่ผ่านการเข้าคัดเลือกนั่นเองนะครับเข้ามาเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เท่าที่เห็นหรือได้สังเกตมาและตามที่คุณสมบัติทางหน่วยเขาต้องการนะครับก็คือนะน้องๆจะต้องมีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งนะครับที่จะส่งผลดีให้กับหน่วยนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างชื่อเสียงในเรื่องต่างๆนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพพจน์นะเอกลักษณ์หรือบุคลิกท่าทางที่สามารถสื่อให้ให้บุคคลภายนอกนะครับหรือประชาชนทั่วไปได้เห็นว่าหน่วยมีคุณสมบัตินะทางทหารประมาณนี้นะครับแล้วยิ่งกรณีน้องๆผู้หญิงอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะ ที่จะนะครับเป็นบทบาทหรือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร ส่วนที่ประชาสัมพันธ์ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยในในด้านใดด้านหนึ่งนะครับนะครับผมจะยกตัวอย่างมาเป็นในเรื่องของการนะใช้สื่อโซเชียลก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญในปีปัจจุบันเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนที่กำลังจะสอบอาสาสมัครทหารพรานหญิงก็เตรียมตัวให้พร้อมและหาตัวเองดูนะครับว่าตัวเองมีคุณสมบัติพิเศษในด้านใดบ้างนะครับผมจะยกกรณีตัวอย่างนะครับอย่างน้องๆนะครับอย่างน้องเอิญนะกรมทหารพรานที่ยี่สิบสามนะครับที่อยู่กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับนะน้องเขาก็มีความสามารถในเรื่องของการร้องรำทำเพลงหรือด้านศิลปะอะไรต่างๆนะครับอย่างกรณีตัวนี้นะครับเป็นกรณีแบบอย่างว่าสามารถสร้างนะครับชื่อเสียงสร้างคุณลักษณะที่ดีให้กับทางหน่วยได้นะครับหรือบุคลิกภาพท่าทางเกี่ยวทางทหารนะครับเพื่อที่จะส่งผลให้กับหน่วยนะครับมีบทบาทหน้าที่ อ่าพิยุทธบทบาท ต่างๆของหน่วยนะครับนำเสนอออกไปทางสื่อโซเชียลได้นะครับหรือแบ่งปันต่างๆว่านะทหารมาแล้วทำประโยชน์อะไรให้กับหน่วยได้ไอ้ประยุทธ์เข้ามาแล้วทำประโยชน์อะไรให้กับหน่วยได้ได้บ้าง แบบนี้เป็นต้นนะครับนะไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาไม่เกี่ยวกับเรื่องอ่า ด้านอื่นๆนะครับ หน้าตาหุ่นทรงอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยรองลงมานะครับ ที่ปัจจัยสำคัญหลักๆนั่นคือความรู้ความสามารถนะครับเพราะการที่จะเข้ามาเป็นทหารหรือเข้ามาเป็นบทบาท ส่วนหนึ่งนะครับส่วนกึ่งในการเข้ามาช่วยเหลือหน่วยหรือปกปักอธิปไตยของประเทศชาตินะครับมันไม่ใช่มีแค่ด้านของการรบเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้น บทบาทตรงนี้นะครับก็เลยต้องยกให้กับ บุคคลที่นะสามารถเป็นสื่อสาธารณะได้นะครับก็คือเป็นหน้าเป็นตาให้กับหน่วยได้ไม่ใช่เพียงการรบเป็นอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการความสามารถในเรื่องของภาษานะครับภาษาต่างๆนะครับความสามารถในเรื่องของการร้องรำทำเพลงนะครับการเล่นดนตรีนะครับ อะไรจำพวกนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะแสดงออกไปหรือสื่อออกไปว่าหน่วยก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอเขาเรียกว่า กรรมการ สันทนาการนะครับสันทนาการหรือความบันเทิงที่ส่งออกไปว่า ทหารเราไม่ได้มีแค่ บทบาทหน้าที่ที่จะทำการรบเพียงอย่างเดียวนะครับบทบาทเหล่านี้นะก็จะมีผลดีต่อหน่วยได้ด้วยนะครับนะฝากไปถึงน้องๆทุกๆคนนะน้องๆผู้หญิงทุกๆคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะครับไม่ใช่แค่ว่านะครับคุณ จบนะการศึกษามาแล้วนะครับคุณไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับเพราะนั้นคุณต้องหาตัวเองให้เจอว่าคุณสมบัติหลักๆของตัวเองมีอะไรบ้างนะครับนะผมจะยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านกีฬาก็ตามนะครับเรื่องการร้องเพลงนะครับการเล่นดนตรีนะครับแล้วก็การ เข้าเคยเข้าประกวดหรืออะไรต่างๆนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นผลดีต่อเราถ้าไม่ถ้านะครับถ้าน้องๆถ้าถ้า กลุ่มหนึ่งนะครับถ้ายกตัวอย่างถ้าอีกกลุ่มหนึ่งน้องๆไม่มีความสามารถทางด้านนี้ล่ะแต่มีความสามารถทางด้านวิชาการก็สามารถ ใช้เป็นอ่าก็สามารถใช้เป็นความสามารถพิเศษได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นบุคคลที่จบปริญญาตรีหรือบุคคลที่จบสายงานที่เป็นอ่าด้านด้านวิชาการนั้น สายตรงสายตรงอะนะนะไม่ว่าจะเป็นสายบริหารก็ตามสายวิศวะหรือสายการบัญชีอะไรพวกนี้นะครับนะมันก็จะเป็นบททดสอบประยุทธ์ก็จะเป็นความสามารถพิเศษให้กับเราในด้านนั้นๆนะครับนะแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะอย่างยกตัวอย่างเช่นเอ๊ะดิฉันจบแค่มสามเองนะครับหนูจบแค่มสามหรือมหกเองไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถทางด้าน ใดนะครับ นะถ้ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับถ้าไม่ทราบว่าตัวเองมีความสามารถทางด้านใดก็ สิ่งที่สำคัญก็คือในการเทสร่างกายนะครับก็ทำให้สุดความสามารถที่สุดที่เรามีนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือการ นะแสดงทัศนคติต่างๆที่เกี่ยวกับหน่วยที่เกี่ยวกับตัวเราจะเข้าไปให้ประโยชน์อะไรให้กับหน่วยได้บ้างนะครับ แล้วจะส่งผลดีให้กับตัวเราเองที่เป็นผู้สมัครสอบนะครับฝากไว้ให้กับน้องๆ ทหารพรานหญิงพิยุทธฝากให้กับน้องๆที่จะเตรียมตัวสอบเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงในปีถัดๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมทำได้คุณทำได้ผม Sor Ruk ครับสวัสดีครับ